เอา เฮาสิมาตำบักขามอ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใส่พริกผงพี่น้อง ใส่พริกผง ตามมีตามเกิดล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่บักขามอ่อนลงไป ตำบักขามอ่อนพี่น้อง ตำบักขามอ่อนนะพี่น้องเด้อ ใกล้สิแหลกแล้วพี่น้อง ฝนก็ตกนะพี่น้อง ฝนได้ยินบ่ ฝนตกจากๆ ครับฝน ใส่ปลาร้าเลยจ้ะเด้อ ปลาแดก ปลาแดกเฮาต้มสุกแล้วเด้อจ้ะ ปลาแดกต้มสุกแล้ว โอ้ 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 ใส่ชูรสลงไปพี่น้อง ชูรส น้ำตาลแก้ส้มจักหน่อยพี่น้อง ใส่น้ำตาลไว้มันส้มหลาย น้ำปลา ยั่ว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 ใส่กันพี่น้อง โอ้ย น้ำลายแตก ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง แซ่บบ่ แซ่บแล้วพี่น้อง โอ้ย ส้ม